สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee และคราวนี้เราก็ได้มาอยู่กันในเกม Plants vs. Zombies Garden Warfare ภาค 2 นะครับ มันจะสนุกขนาดนั้นกันก็ไปดูเลยว้าวมันเล่น Peashooter ใน Multiplayer นะครับ นี่ก็ basic เลยครับป่ะ Peashooter Let's go ไปฆ่าไอพวกซอมบี้กัน คะแนนต้องให้ถึง 50 ก่อนทีมซอมบี้ แล้วเราก็จะชนะ ตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้ว เราต้องบุกเข้าไปอย่างไว ไปฆ่าไอ้พวกซอมบี้ คะแนนนำแล้ว คะแนนเรานำแล้ว มันอยู่ตรงนั้น เอ้ย ตัวเล็กมีตัวเล็กด้วยว่ะ ตัวเล็กทำไรอ่ะ ตาย <laughs> ตาย เอ้า ให้ยิงเฉยๆเลยเหรอ เฮ้ย มีกุหลาบลอยได้ด้วยว่ะ ตัวใหม่ใช่ปะน่ะ มันดีไงวะ กุหลาบก็มีทั้งสองตัวเนี่ย แต่เราไม่มี sunflower มาคอย heal เราเลยว่ะ มีข้าวโพด ข้าวโพดน่าจะยิงปืนกล Chomper ก็กัดเนี่ยเป็น melee ยิงมัน ยิงมัน มันเรียกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเรียกหุ่นยนต์มาได้ด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลยถล่ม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 ตู้มเรียบร้อย มันตายไอ้นี่ เฮ้ย มึงขี้โกง มึงเรียกยานนี่เหรอ ตายพร้อมกันเลย ไอ้นี่มาฆ่าเรา ไอ้ซาด ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย ไอ้หมอเนี่ย ปืนมันยิงเหมือนลูกซอง ยิงไม่กี่นัดเราก็ตายเดี้ยงเลย เอ๊ะ โอ้เราระเบิดเราฆ่าได้อุ้ย ฆ่าหนึ่งตัวระเบิดตะกี้แม่งมาโดน <laughs> ตัวเล็ก <laughs> อุ้ยตายแล้วแม่งเห็นเราแล้วไอ้ตรงนั้น ไว้แล้วเนี่ย ตรงนี้ มีใครไหมไม่มี เราเห็นหุ่นยนต์ตะแกะนั่นไง เจอแม่งแล้ว โอ้หิมะหิมะหิมะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเออมึงจะบังหาพ่อมึงเหรอครับ ยิงทะลุได้ไหมเนี่ยยิงทะลุได้โอเคดีมาก เป็นเกาะของฉันนะ อ๋อเราฆ่าหุ่นยนต์ได้หุ่นยนต์เหมือนมันฆ่าตายง่ายมากถ้าโดนไอ้ skill เอา ultimate ของเราอะ เราแบบโคตรสบายเฮ้ยนี่อะไรอะ ลูกบอลอะไรอะพวกเราปะ เหมือนส้มเลยว่ะโหยิงเนี่ยก่อนมันมาฆ่าเราตะกี้ตัวนี้ เรียบร้อยครับ revive เพื่อนเอาเฮ้ยเฮ้ย ไอตัวเล็กไอตัวเล็กแม่ง skill แม่งโอ้โหโหดมากยิงมั่วหมดเลยโอ้โหเลือดหนึ่ง ดิฉันจะตายวะเนี่ย <laughs> โดนนัดเดียวม่องเลยโอเค revive เรียบร้อยครับคะแนนเรานำไอซอมบี้แล้วนำมาตั้งนานด้วยอุ้ยนั่น Chomper Chomper อุ้ยตัวเล็กมาตัวเล็กอยู่ไหนตายใช่ไหมโอเคดีมาก มี skill heal ผมไหมครับผมต้องการ heal เนี่ย ข้างล่างเฮ้ยมีผีเอลเอ้ยนั่นมันผีนั่นมัน เอลวิสอะไรวะเนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่แม่งมี cape เหมือนซูเปอร์แมนเลยอะ what the fuck ตายซะเถิด ได้ assist ว่ะไม่ได้คะแนนหนูเสียใจ Revive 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 โอเค มาดิใครมาดิ ยิงมันเลยโอ้ยยิงข้างๆอ้าวมันไม่ยิงผมล่ะอ้าว <laughs> ได้คะแนนขำชิบหาย ฮะ ออกมาแล้วพอหัวมาแล้วจะยิงเองเนี่ยเฮ้ยตะกี้ใครมายิงอะไรมาใส่แล้ววะ อุ้ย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  อุ้ยตายพร้อมกันเลย เฮ้ยมันฆ่าเราแล้วก็ฆ่ามัน1-1เป็นไง ตายครับอ้าวเฮ้ยมันกำลังมา revive กด spawn เฉยเลย <laughs> เสียคะแนนนั่นคือถ้าเพื่อนเรามา revive คะแนนฝั่งซอมบี้ก็จะโดนลดไงเพราะมันไม่นับว่าเป็นการฆ่าเพราะว่าเราฟื้นกลับฟื้นคืนชีพนั่นเอง ยิงแม่ง อุ้ยเยอะว่ะหนุกหนาน ยิงแม่งเลย นั่นแหละ มีตัวหนึ่งไหม ตัวนี้ต้องยิงแอบอะไรวะ มันทำอะไรของมัน ฆ่าแม่งซิ ข้างๆมันมาวะ มันยิงกันอยู่ปะเนี่ยนั่นไงยิงกันอยู่ มาเร็วมาเร็วยิงก่อนเลยเลงแม่งก่อนเลย เอ้ยข้างหลังไอ้ด็อกเตอร์นี่อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย นั่นแหละกูนักหนา ฮะเมื่อกี้ที่นั่งแล้วเนี่ยแม่งอยู่กลางนั่นเลย คนแก่นั่งไง ตัวคะแนนแม่งถึงเรามากเลยซอมบี้เนี่ย ไอ้โดยเฉพาะไอ้ด็อกเตอร์ตัวนั้นรู้สึกมันจะเล่นเก่งมากเลยนะ ด่านโอ้ยด่านใหญ่เหลือเกินแม่งหากันลำบากว่ะ <laughs> มาละมาละแม่งมาละ รอแดกเลยครับ ตั้งป้อมรอกินแม่งเลย มานี่เร็ว ได้โปรดตายตายแล้วเถิด เฮ้ยเฮ้ยอย่าลอยอย่างนี้สิไม่อย่าลอยเฮ้ย โอ้ยแม่งมีคนมาช่วยทัน ตายทั้งสองตัวเลย โอ้ อุ้ยแม่งเลือดมันเยอะปะวะเนี่ยโทษสงสัยเลยอ่ะ เป็นเกาะแล้วอ่ะ มันมีเกาะว่าเนี่ยเวลายิงโดน damage มันเป็นลูกเกาะมันต้องมีเกาะอย่างแน่นอนตายนะครับไม่เหลืออะไรเลย ให้โรส revive เขาสิเอาป้องกัน เรียบร้อยปะโทจะมาฆ่าเพื่อนกูเหรอเฮ้ย รู้สึกว่าเวลามันใช้ skill เยอะแม่งมันรับ damage ได้น้อยมากเลยนะไอตัวซูเปอร์แมนเนี่ย ตายตาย ตาย3ตัวแล้ว win streak ไอ kill streak ละ3ตัวให้ revive ข้าวโพดก่อนข้าวโพดอ่อน ตื่นซะจงตื่นจงตื่น wake up wake up เว้ยระเบิดแล้ววะน่ะเฮ้ยไอเจี๊ยตัวเล็กอีกแล้วอยู่ไหน อยู่ไหนตัวเล็กอีกตัวเล็กอยู่ไหนเฮ้ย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 ยิงมัน อ้าวกลายเป็นแพะ <laughs> เฮ้ยอย่าบังฉันสิคะขอโทษยิงมัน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 ตายตาย ยิงไอตัวเล็กยิงไอตัวเล็กยิงไอตัวเล็ก ดู ปิน เฮ้ยโอ๊ยโดนอะไรวะ งง ไม่เห็นแม่งยิงอยู่บนหลังคาเหรอยิงกูเห็นเมื่อไหร่ เรา เหลือ10 ตัวแล้วเราก็ชนะแล้วครับทุกคน จุดเตรียมตัว จะชนะแล้ววิ่งชาร์จมากเลยแม่งมาหมดเลยตอนนี้เนี่ยอยู่ไงแหละเนี่ยเป้าดี ได้แล้ว1 ตัวมาอีกสิตรงเนี้ยมาสิ มาตรงนี้ปะเนี่ยไงยิงไอ้ด็อกเตอร์ เรียบร้อยด็อกเตอร์เรียบร้อยไอ้นี่ก็ให้กูยิงใช่ไหมโอ้แม่งเหลือกี่นัดวะไหนตัวนั้น มัน revive เพื่อนอยู่มั้ยเนี่ยมันเห็นคาอยู่กับที่ ไอ้ห่านี่ ไอ้ห่านี่ เฮ้ยกระสุนหมดเวรกรรม โดนระเบิดซะ <laughs> อุ้ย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 อยู่ข้างหลังอยู่ตรงเนี้ยดีแล้วอย่าลงแบงล่างมันเห็นเราเดี๋ยวเรามองจะมาข้างหลังอุ้ยมาเพียบเลย <laughs> What the fuck เฮ้ยวะโธไอตัวนี้แหละตัวเล็กเกลียดแม่งจริงเลย ยิงก็อยากพระเจ้า เหลือ3 ตัวครับเราจะชนะแล้วเว้ยรีบๆไปรีบๆช่วยทีมอยู่ไหนกันวะเนี่ย2 ตัวแล้ว2 ตัวอีก อยู่นู้นกัน อีกแค่1 ตัว เย้ ได้แล้วตัวนั้นระเบิดตายชนะเลยเย้50 ตัว นั่นนะครับทุกคนก็คือ Plants vs. Zombies Garden Warfare ภาค 2 นะครับในวิดีโอนี้เราก็ได้มาเล่นกับตัวที่มีชื่อว่า Peashooter ครับก็ตัว basic เลยตัวขาวๆอ่ะตัวยิงลูก P ออกมาเป็นสีเขียวนะก็ใช้ได้อยู่ครับแล้วคะแนนก็ นำทีมเราแต่ตรงข้ามแม่งก็มีคนเก่งมันคือไอ้ด็อกเตอร์ตัวนั้น แม่งเก่งชิบหายเลเวลมากกว่าเราด้วยนะถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ NoPee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่แล้วก็เล่นตัวอื่น ในครั้งหน้า เพียว